นะคะแต่คุณผู้ชมคะในสถานการณ์ที่เวลานี้น้ำท่วมยังขยายวงกว้างหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มแถบน้ำมูลอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษภาคอีสานหลายจุดระดับน้ำยังทรงๆแล้วบางจุดก็ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของผู้สูงอายุในชุมชนจึงเป็นโจทย์สำคัญที่ตอนนี้หลายชุมชนให้ความสำคัญแล้วก็ทำงานร่วมกันค่ะจุดหนึ่งมีการปักหมุดรายงานภาพนี้นะคะคุณผู้ชมจากพื้นที่ภาคอีสานค่ะ พิกัดนี้พระมหาติ่งทองหล่อค่ะท่านปักหมุดมาจากบ้านโนนแดงโนนม่วงหมู่เจ็ดตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เล่าว่าชุมชนที่นั่นถูกน้ำท่วมกว่าสองสัปดาห์แล้วค่ะญาติโยมชาวบ้านในชุมชนเริ่มจะมีอาการเครียดสะสมดูสิคะน้ำท่วมสูงนะคะหลายคนมีอาการน้ำกัดเท้า พระท่านก็ต้องลุยน้ำไปเสริมพลังกายพลังใจในชุมชนแล้วก็รายงานปักหมุดเข้ามาด้วยนะคะคุณผู้ชมจุดนี้มีผู้สูงอายุหลายคนต้องไปพบแพทย์ตามที่หมอนัดด้วยเพราะว่าหลายท่านก็มีโรคประจำตัวค่ะวิธีการแก้ก็คือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งชัยหน่วยงานในท้องถิ่นก็เลยลงพื้นที่ตรวจแล้วก็ให้คำแนะนำดูแลสุขภาพผู้สูงอายุส่งยาส่งพลังใจดูแลสุขภาพกันถึงบ้านค่ะ
วันนี้ เราได้นำคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ และเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการ จากอบต.ทุ่งชัยนะครับมา ตรวจสุขภาพประชาชนนะครับ ซึ่งกิจกรรมเราก็มีการ ตรวจให้รักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ และก็ ให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับทั้งด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจนะครับ และ โรคส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นโรคน้ำกัดเท้านะครับแล้วก็โรคทางเดินหายใจตลอดทั้ง ด้านจิตใจนะครับคือชาวบ้านจะมีความเครียดนะครับวิตกกังวลนะครับว่าน้ำท่วมจะลดเมื่อไหร่นะครับ
คุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากความเสียหายต่อ